บอกแม่ๆทางกุฏินะครับ
สวัสดีแม่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้เรา เด็กน้อย กับอะไรนะ อันนี้อ่างอะไรนี่ ไอ้นะ อ่างกุชชี่บ่เอ้ย ตอนนี้เด็กน้อยนะ กินน้ำในถังนะคะแม่ๆเล่นน้ำในถังนี้นะคะนี่ <laughs> อ่างกุชชี่ต้องเข้าแล้วแหละแม่ๆจ๋า อ่างอาบน้ำของต้าวภูคำของเราต้องเข้าแล้วแหละค่ะแม่ๆ นี่นะคะ โอ้ <laughs> เปียกย่ายเบิด เปียกย่ายเบิดเลยเปียกย่ายเบิดเลย โอ้โอ้ โอ้ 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 เอ้ยดูค่ะแม่ๆ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งต้องจับถังเอ้ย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  หนูก็เอาข้างล่างมาลูกใช้มือลงล็อกล่างน่ะ โอ้ยน้ำหมดแล้วเธอ น้ำหมดแล้ว เออ อ่างกุชชี่ต้องเข้าแล้วแหละแม่ๆ อ่างอาบน้ำต้องเข้าแล้วเด็กน้อย รู้จักเล่นอ่างน้ำแล้วนะแม่ๆโอ้เปียกข่อย
เย็น
นี่นะ
เย็นมา
เล่นแรงมากเลยภูคำ
ถอยมา
โอ้ยตด เสียงไผ่ลม
มา
เสียงไผ่ลมดังมากเลย
เย็น
นี่นะคะ
เย็น หมุน
แม่ๆค่ะ
เย็นถอยมา
เดี๋ยวเราจะได้
ถอย
หาคะแนนอ่างอาบน้ำให้เต่าน้อยแล้วแหละแม่ๆ
ถอย ถอย
นี่นะคะ
ถอย
รู้จักเล่นน้ำแล้วนะครับ รู้จักเล่นน้ำแล้วครับผม
หมุนนะเบนเบน เย็น ถอยเย็นนะเย็นหมุนนะ
แม่ท่านไหนนะคะได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อยากสนับสนุนนะคะอ่างอาบน้ำให้เต่าน้อยก็ยินดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะยินดีนะคะ
เย็นมา ถอยเย็นมา
ตอนนี้ <laughs> เล่นน้ำ
ถอยมาถอยมา
<laughs> เล่นน้ำกับถัง อันนี้นะนี่ถังเล็กๆนี่เล่นสนุกเหมือนกันนะคะนี่ เล่นน้ำกับถังเล็กๆก็สนุกนะเต่าน้อย โอ้ โอ้ยเนาะ ดูกันทุกคน กำลังสนุกสนานนี่ ใครสนุกสนานกว่าใครนี่ แม่หรือลูกนี่
แม่ย่านน้ำ
แต่คุณแม่ดูว่าแม่จะกลัวน้ำกว่าลูกชายนะลูกชายนี่ชอบใหญ่เลยนี่โอ้โห ดูค่ะทุกคน ลูกชายชอบใหญ่เลย <laughs> นี่นี่ <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงโอ้โห <laughs> สนุกใหญ่เลยเนาะตาเอ้ย สนุกใหญ่เลย เย็นชุ่มฉ่ำ เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ ไม่ได้สนใจแม่เลยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้สนใจแม่เลยนะคะ ไม่ได้สนใจแม่เลยนะครับผม กำลังสนุกสนานใหญ่เลยครับผม ให้ดูนี่ดู เล่นอย่างเดียวครับเล่นอย่างเดียวครับ <laughs> เล่นอย่างเดียวครับผมเล่นอย่างเดียวครับผม คนอะไร ชอบน้ำ คนอะไรชอบน้ำนะคะ สนุกใหญ่เลยเนาะตาโอ้ยไปแล้ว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  <laughs> ตาเอ้ยสนุกใหญ่เลย หมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้วตา เล่นแค่นี้แหละลูกหมดเวลาแล้วลูก หมดเวลาแล้วลูก หมดเวลาแล้วลูกเล่นแค่นี้แหละนี่นะคะทุกคนค่ะ <laughs> อู้ นี่นะ เย็นแค่นี้แหละนี่หมดเวลาหนูแล้วนี่ เดี๋ยวให้มีอ่างก่อนลูก เดี๋ยวจะได้ปล่อยเล่นในอ่างน้ำนะคะแม่ๆเดี๋ยวเราหาคะแนนนะคะ อ่างให้กับเต่าน้อยก่อนนะคะแม่ๆถ้าแม่ๆท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะท่านไหนอยากจะสนับสนุนนะคะ อ่างอาบน้ำให้กับเต่าน้อยของเราก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> เต่าน้อยของเรานะวันนี้ก็ใช้ถังเล็กๆให้ก่อนนะแม่ๆ <laughs> ให้ถังเล็กๆไปก่อนนะเอา คุกแล้วคุกดินแล้ว คุกแล้วคุกแล้ว คุกดินแล้วคุกดินแล้ว คุกแล้วคุกแล้ว ชุบแป้งทอดแล้ว ชุบแป้งทอดแล้ว <laughs> ชุบแป้งทอดแล้วครับ ชุบแป้งทอดแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว <laughs> ไปนู่นแล้วค่ะแม่แม่ เอ้ย ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วนะ ภูคำเอ้ยไปเล่นอะไรฝั่งนู้นลูก ดูค่ะแม่แม่ เอ้ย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 มาแล้ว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  เอาแล้ว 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 ชุบแป้งแล้วแม่แม่ชุบแป้งแล้ว ชุบแป้ง เห็นแต่ลูกกระตา เห็นแต่ลูกกระตา เห็นแต่ลูกกระตาค่ะทุกคน เห็นแต่ลูกกระตาค่ะทุกคนค่ะ สนุกใหญ่เลย เห็นแต่ลูกกระตาครับผม ไหน ไหน ไหนชิ ไหนชิ โอ้โห โอ้โห เอา เด็กน้อยคุกแป้ง น้อยชุบแป้ง น้อยชุบแป้ง ไปแล้วไปแล้ว เดินตามตาเตือยแล้ว วิ่งห่างชี้เลยนะคะแม่แม่ค่ะ วิ่งห่างชี้เลยนะครับทุกคนค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคน สนุกใหญ่เลย ผู้คำบอกวันนี้สนุกมากเลยนะคะ นี่นะคะ สุดยอดสุดยอด นี่นะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> ค่ะแม่แม่พ่อพ่อท่านไหนก็มาชมในคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะชมความน่ารักน่าสดใสของ ครอบครัวอรทัยน้องภูคำกันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมากลับมารับชมในคลิปต่อไปกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย